อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัว Logitech B100 และตัวคีย์บอร์ด Oker KB สามหนึ่งแปด นั่นเองนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าทำไมถึงต้องเลือกรีวิวเซตนี้เพราะว่าผมก็ได้เคยรีวิวของตัวเซต Oker ไปแล้วที่เป็นคีย์บอร์ดกับเมาส์ gaming ในราคาประมาณ สองร้อย บาทที่มีรวมหูฟังด้วยเนาะผมบอกเลยนะว่าในราคาที่ใกล้เคียงกันคีย์บอร์ดหรือว่าเมาส์เองที่รวมกันแล้ว สอง ตัวนี้ประมาณ สองร้อย บาทเนี่ยทั้งคู่เนี่ยชุดเนี้ยมันไม่มีไฟ อาร์ จี บี เลยมันเป็นเซตเอาไว้ทำงานออฟฟิศทำงานเอกสารทำงานทั่วๆไปแต่ทำไมไม่รู้ผมรู้สึกว่าในราคาที่ใกล้เคียงกันเนี่ยตัวที่มีไฟที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้ feeling การกดการใช้งานทั้งปุ่มแล้วก็ของตัวเมาส์เองก็ตามอ่ะผมรู้สึกว่าชุดเนี้ยพอมันตัดไฟออกไปอ่ะงานประกอบการกดการใช้งานต่างๆนะผมว่าดีกว่าตัวที่มีไฟ อาร์ จี บี อีกอันนี้พูดตามตรงนะพูดตามตรงวัสดุดีกว่าการทำงานมันเหมือนใช้งานได้จริงมากกว่าแล้วก็ในราคานี้ถ้าคุณไม่ได้ต้องการไฟวิบวับวิบวับอะต้องการคุณภาพในราคานี้นะต้องบอกก่อนเลยราคานี้คีย์บอร์ดประมาณร้อยหนึ่งเมาส์ประมาณร้อยหนึ่งรวมชุดนี้สองร้อยใช้ทำงานตัดต่อผมใช้เมาส์ตัวนี้ตัดต่อสบายๆการเลื่อน scroll เมาส์สำคัญมากการเล่นเกมถ้าคุณมีงบจำกัดคีย์บอร์ดที่เป็น gaming ที่มีไฟผมว่า feeling งานประกอบและการกดปุ่มสู้พวกคีย์บอร์ดหรือเมาส์แบบนี้ไม่ได้อันนี้พูดตามตรงนะคุณอยากเลือกคุณภาพใช้งานได้จริงเสถียรกว่าก็ต้องเลือกเป็นชุดนี้ที่มันไม่มีไฟและผมมั่นใจในชุดนี้มากๆเพราะผมลองใช้แล้วรู้สึกโอ้โห feeling มันต่างนะแต่คุณอย่าเอาไปเทียบกับโอ้โหคีย์บอร์ดหรือเมาส์ตัวละ สองถึงสามร้อย ขึ้นนะมันไม่เหมือนกันนะอันนี้ผมพูดในงบจำกัดที่ชุดนี้เมาส์ร้อยหนึ่งคีย์บอร์ดร้อยหนึ่งรวมกันแค่สองร้อยบาทครับเดี๋ยวเรามาดู build quality ด้านในกันดีกว่าเมาส์ตัวนี้ออกมาประมาณสิบปีได้แล้วนะเอาจริงๆแล้วก็ทุกวันนี้ยังขายดีอยู่เพราะมันเป็นเมาส์พื้นฐานที่หลายๆคนให้ความไว้วางใจผมเองอ่ะก็เป็นหนึ่งคนที่เฮ้ยบางทีเราอยากได้เมาส์ที่เอาไว้ใช้ทำงานเอกสารทำงานทั่วๆไปทำงานตัดต่อก็ได้พกเฉยๆในราคาที่มันไม่ได้สูงมากเลยราคาหนึ่งร้อยบาทผมค่อนข้างไว้ใจตัวนี้มากใช้งานได้จริงขนาดค่อนข้างแบบโหจับถนัดมือแล้วก็การเลื่อน scroll เมาส์นี่สำคัญนะเวลาเราตัดต่อไทม์ไลน์ในการเลื่อนมันต้องทันต่อไอตัวลูกกลิ้งตรงเนี้ยซึ่งตัวนี้ทำได้ดีเดี๋ยวผมลองแกะออกมาให้ดูนี่ก็จะห่อมาแบบนี้เลยครับตาม rate ราคาของเขานะครับสายพลาสติกธรรมดาเลยครับอย่าไปคาดหวังอะไรมากเนาะนี่ครับนี่คือ Logitech B100 ธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปแต่เห็นธรรมดาธรรมดาแบบนี้น้ำหนักค่อนข้างเบาแล้วก็ผมว่ารูปทรงมันค่อนข้างใหญ่แบบไม่ได้ใหญ่เกินนะใหญ่พอที่จะเราจับแล้วไม่เมื่อยเว้ยเวลาทำงานเอกสารทำงานฟิตโคตรจะดีนะครับแล้วก็เรื่องของการคลิกผมว่าการคลิกมันแน่นแล้วก็เผลอๆจะแน่นกว่าหลายๆเมาส์ที่อะไรราคาแพงกว่านี้ด้วยซ้ำเรื่องของการเลื่อน scroll เมาส์ตรงนี้อาจจะไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันมันแบบลูกกลิ้งดีมากแน่นหนาอะไรมากเนาะแต่ว่าถ้าในเรื่องของความเสถียรในการเลื่อนไทม์ไลน์กอเมาส์ในการตัดต่อผมว่าตัวนี้แจ่มเลยเพราะว่าผมลองแล้วมันมัน work มากๆอะเมาส์อีกตัวหนึ่งที่มันเป็นเมาส์ gaming ที่มีแต่ไฟ อาร์ จี บี อย่างเดียวใน rate ราคาในตัวลูกกลิ้งเนี่ยมันเลื่อนแล้วมันไม่ค่อยไปเอออันนี้จะหงุดหงิดมากแต่ตัวนี้ทำได้ดีแล้วก็เสถียรดีแล้วบอกเลยว่ามันไม่ได้พังง่ายๆอ่ะผมใช้มา ตัวก่อนนะตัวก่อนที่ไม่ใช่ตัวนี้นะรุ่นเดียวกันเนี่ยแหละ สามสี่ ปีถึงพังอ่าแล้วราคาแค่ร้อยเดียวอ่ะนะพังก็ซื้อใหม่มันไม่ได้เสียดายขนาดนั้นไงมันเกินค่าตัวมันไปเยอะในการใช้งานมันก็ยังเป็นตัวไฟ Razer อ่าทีนี้เรามาดูตัวคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับผมดูสเปคกันก่อนเนาะตัวนี้เขาบอกว่าเป็น Slim Desktop ครับเป็นคีย์บอร์ดตัวแบบไซส์บาง Waterproof มันเป็นคีย์บอร์ดยางมันกันน้ำได้อยู่แล้วตัวนี้นะซึ่งเวลาคุณทำงงทำงานทำกาแฟหกโอวัลตินหกใส่มันก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นี่คือคีย์บอร์ด Oker KB สามหนึ่งแปด ครับผมนี่ body ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผิวด้านๆนะไม่ได้มีอะไรแปลกแหวกแนวพลาสติกแน่นอนครับเป็นพลาสติกแบบ เอ บี เอส ค่อนข้างที่จะเหนียวนุ่มกันเลยทีเดียวเห็นปะการบิดงอค่อนข้างที่จะยวบยาบได้แกนด้านหลังเนี่ยเขาไม่ได้ให้มาหนาแน่นมากขนาดนั้นตาม rate ราคาของเขาสามารถยกระดับทั้งสองข้างได้แบบก็ทั่วๆไปมีการเลื่อนให้ด้านล่างแต่การเลื่อนก็ออกไม่ได้การเลื่อนขนาดนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะแข็งๆไม่ได้เป็นยางแบบจับอะไรหนึบมากมายเอาเป็นว่ามันตามราคาแล้วกันแล้วก็เรื่องของประกันก็เขาก็มีสติกเกอร์ติดให้เห็นไหมเรื่องของปุ่มในการสัมผัสถ้าเรายกขาตั้งขึ้นมาแบบนี้ครับเวลาเรากดปุ่มเสียงก็ค่อนข้างเบา เสียงค่อนข้างเบาเพราะมันเป็นคีย์บอร์ดยางไงแต่สิ่งที่ผมชอบคือปุ่มเขาครับค่อนข้างที่จะแน่นหนาแล้วก็หนึบไม่ค่อยคอนนะเวลากดอ่ะมันจะให้ feeling แบบว่าเออมันเป็นปุ่มยางที่ที่มันมันไม่ค่อยคอนอ่ะแต่ถามว่า feeling ของสวิตช์มันก็คือปุ่มยางนั่นแหละครับมันต้องออกแรงเยอะหน่อยแล้วก็มันก็ไม่ได้แบบเด้งสู้มือขนาดนั้นในการพิมพ์เอกสารพิมพ์ทั่วๆไปเนี่ยผมว่าสบายๆเสียงเงียบไม่รบกวนชาวบ้านแน่นอนไม่รบกวนคนข้างๆนะแต่เรื่องของการเล่นเกมผมมองว่ามันก็ตามราคาเนาะมันก็ไม่ได้แบบว่ากดได้แบบรวดเร็วทันใจขนาดนั้นเงี้ยแต่ว่าถ้าเราชินแล้วในการกดปุ่มการออกน้ำหนักเรื่องของการเล่นเกมผมว่าสบายๆครับคีย์บอร์ดเป็น full size ครับอันนี้เหมาะสำหรับการทำงานอย่างมากเพราะว่าหลายๆคนชอบคีย์บอร์ด full size ที่มีตัว Num Lock ตรงฝั่งนี้ด้วยก็สามารถพิมพ์ตัวเลขแยกอิสระได้อย่างชัดเจนปุ่มให้มาครบแล้วก็วัสดุเป็นแบบผิวด้านเวลาเราพิมพ์ก็ค่อนข้างที่จะจับกับนิ้วมือค่อนข้างดีและอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าพิมพ์เบาๆเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ถ้าพิมพ์แรงๆกดกระแทกกดน้ำหนักลงไปเยอะมันอาจจะมีอาการยวบตรงกลางได้แต่มันก็ถามว่ามันยวบมากไหมมันไม่ได้ยวบมากเมื่อเทียบกับคีย์บอร์ด Oker รุ่นก่อนที่มีไฟ อาร์ จี บี อ่ะที่ผมได้รีวิวไปที่เป็นตัวชุดสีดำเหมือนกันอ่ะตัวนั้นวัสดุปุ่มการสกรีนผมว่าสู้ตัวนี้ไม่ได้แต่ว่าก็ต้องยอมรับไงตัวนั้นมีไฟตัวนี้ไม่มีไฟตัวนี้ไม่มีไฟลดต้นทุนเรื่องไฟก็เป็นในเรื่องของคุณภาพปุ่มคุณภาพของวัสดุอื่นๆตัวนั้นเน้นเรื่องของไฟก็จะลดวัสดุลดคุณภาพอะไรลดหลั่นลงมาก็ว่ากันไปทีนี้เดี๋ยวผมจะลองแกะสวิตช์ขึ้นมาให้ดูแล้วกันมันไม่ได้เป็นปุ่มลอยเนาะไม่ได้แกะง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับแกะ spacebar ขึ้นมาให้ดูแล้วกันปุ่มก็เป็นแบบนี้ครับเป็นลวดค้ำดามไว้ซ้ายขวาครับปุ่มเป็นยางแน่นอนเห็นไหมการกดปุ่มดูคุณดูคุณลองดูปุ่มด้านในครับ เห็นนะ คือมันโอเคอ่ะมันโอเคสำหรับคีย์บอร์ดยางอ่ะผมถือว่าประทับใจเออแจ่มนะเอาจริงคือปุ่มมันหนาแน่นทุกปุ่มเลยครับแล้วมันไม่ได้แบบสกรีนมาแบบโง่ๆคุณลองดูได้มาตรฐานดีครับในคีย์บอร์ดร้อยบาทอ่ะเวลาคุณไม่มีคีย์บอร์ดใช้หรือคุณเร่งรีบในการใช้คุณก็ไปหาซื้อได้แต่ว่าลองไปหาซื้อร้านข้างนอกมันไม่ค่อยมีขายเว้ยเออส่วนใหญ่ร้านข้างนอกมันก็จะเป็นยี่ห้ออื่นแล้วก็ราคาก็จะสูงกว่านี้ประมาณสองร้อย สองร้อย สามร้อยประมาณเนี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดไซส์นี้แบบนี้ก็ตามอันนี้ผมสั่งใน Shopee มันก็จะได้ถูกหน่อยเนาะประมาณร้อยนิดนิดร้อยนึงอะตีประมาณนั้นก็น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบในการเล่นเกมกันดีกว่าผมลองเล่นตัว ซี เอส โก โอเคไปดูกันเลยครับผมไป เป็นยังไงบ้างครับก็โดยรวมใช้งานเรื่องของการเล่นเกมเรื่องของการตัดต่อเรื่องของการทำงานสมมุติว่าผมมีเซ็ต gaming gear ของผมอยู่แล้วใช่ถ้าเกิด gaming gear ผมมีปัญหาเจ๊งหรืออะไรก็แล้วแต่ผมสามารถยกเซตนี้ขึ้นมาใช้สำรองได้เลยเพราะมันใช้แทนกันได้อ่ะ feeling ไม่ได้ดีเท่าหรอกแต่มันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ใช้งานจริงได้ผมพูดแค่นี้ถ้าเกิดไม่มีงบประมาณสูงเซตนี้ครับคู่นี้ครับสองร้อยสบายๆครับอ่ะเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ไปลองไปหาจัดซื้ออะไรกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ทั้งคู่ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้แล้วกันเอาเป็นว่ามันเป็นชุดประหยัดที่ใช้งานได้จริงได้ทุกอย่างแล้วกันนะครับโอเคงั้นสำหรับวันนี้ผมโอเคอร์ Logitech ต้องขอกราบลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ